ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดาวประจำตัวเป็นเกษตร ทำให้มีเสน่ห์แรงจัดๆ แต่ดาววินาศจะย้ายมาทับลัคนา ดาวพฤหัสจะย้ายจากภพแห่งความรักสดใส ความรักเกิดใหม่ เข้าภพแห่งอุปสรรคปัญหา รักงอนแง่น แต่ก่อนจะปล่อยมือ ยังมีเวลาทบทวน ไปต่อหรือพอแล้วดี คนโสดสนิท พบรักไม่คาดฝัน แรกๆดี ไปไปมามารักสะดุด แต่ก่อนจะไป คิดดีๆอีกที ว่าอยากลองสู้ไปด้วยกันดูก่อนไหม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณอยากพัฒนา เขายังห่วงความโสด แต่ก่อนจะจรจากไป ลองทบทวนใหม่ ต้องมีฝ่ายหนึ่งยอม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ระหองระแหงจนอยากเลิก ไม่อยากเคลียร์ แต่มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน จึงต้องทบทวนกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุม ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหู ลัคนาของคุณก็อยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ลัคนาตนเอง มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ทำให้มีเสน่ห์แรงจัดๆทีนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัว ก็กำลังเดินย้ายถอยหลังเข้ามากุมกันกับดาวประจำตัว ก็ยิ่งทำให้ก่อเกิดดาวคู่โชคเทวฤทธิ์เสน่ห์ก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลย เพียงแต่ว่าดาวที่มาช่วยเหลืออีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักคือดาวพระพฤหัสเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีช่วงที่ไม่ได้ช่วย เพราะดาวพฤหัสก็กำลังจะเดินย้ายภพเรือน จากภพเรือนแห่งความรักสดใสความรักเกิดใหม่ เข้าสู่ภพเรือนอริ ซึ่งแปลว่าอุปสรรคปัญหา แต่ดาวพฤหัสเนี่ยก็เดินกลับไปกลับมาอยู่เหมือนกัน ในวันที่ สอง ตุลาคม ย้ายจากราศีมิถุน ภพเรือนความรักเกิดใหม่ ความรักสดใสเข้าสู่ภพเรือนปัญหา เสร็จแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ก็เดินย้ายกลับเข้าไปสู่ในภพเรือนที่ดี ภพเรือนความรักสดใสความรักเกิดใหม่อีกทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแต่มันมีเวลาให้ได้ทบทวนใจ สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยมีเสน่ห์มาก มีโอกาสพบรักแบบที่ไม่คาดฝัน พบรักที่มาจากดาวมฤตยู เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยส่องแสงถึงดวงชะตา ก็อาจจะเป็นการรักที่เกิดจากการเดินทาง รักกับคนต่างชาติ หรือว่าพบรักออนไลน์ คนคนนี้เนี่ยในเบื้องต้นก็ดูว่าดี เพราะในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาไปจนถึงสองตุลา ดาวพฤหัสส่งผลดีมาก ดาวพฤหัสเป็นดาวลาภะด้วย ซึ่งแปลว่ามหาเสน่ห์ อยู่ในภพเรือนแห่งความรักเกิดใหม่ ภพเรือนความรักสดใส ความรักเป็นไปได้ดี ค่อนข้างจะ smooth ราบรื่น ในเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าความรักมันเป็นดั่งที่ฝัน เป็นดั่งที่หวังเอาไว้ แต่พอดำเนินไปเรื่อยๆ พอดาวพระเสาร์เดินย้ายเข้ามาคุณยังมีเสน่ห์อยู่นะคะ อย่างที่บอกไปดาวพระเสาร์เขาเป็นดาวคู่โชคเชวริตกับคุณ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ทำให้ถึงแม้ว่าเขาจะย้ายเข้ามาทับลัคนาของคุณเนี่ยคุณก็ยังมีเสน่ห์ แต่ดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ และเป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศ ความรักมันก็เลยเริ่มที่จะมีปัญหา มีเสน่ห์ก็คือเขาก็ไม่ได้ว่าจะไปจากคุณได้แบบรวดเร็วนัก มันมีเวลาให้ต้องคิดให้ต้องทบทวน แต่มันก็มีปัญหา มีความสะดุด มีจุดที่เอ๊ะ มีจุดที่คุยกันแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ หรือมีสถานการณ์รอบข้างที่ไม่เอื้ออำนวยให้พัฒนาความรักได้มากนัก ก็อยู่ที่ว่าคุณทั้งคู่จะคุยกันอย่างไร เพราะพอดาวพฤหัสย้ายออกไม่ช่วยเหลือ แต่แล้วในช่วงปลายปลายปีเลย หลัง ยี่สิบสาม ธันวา ก็ย้ายกลับเข้ามาช่วยใหม่ ดังนั้นเนี่ยการทบทวนเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งสองแบบ หนึ่งคือถ้าหุนหันพลันแล่น ก็อาจจะคิดแล้วว่าไม่อยากไปต่อก็อาจจะพอเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่หุนหันพลันแล่นจนเกินไป รอเวลารอจังหวะไม่ได้ใจร้อนเกินไปกับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ อันนี้หมายถึงคนโสดสนิทอะนะคะ ในช่วงปลายปลายปีเรียกว่าช่วงคืนสิ้นปีเลยก็ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ยังจะไปต่อกันได้ค่ะ แต่ตรงนี้ก็ต้องคุยกับเขาด้วย เพราะว่าดูว่าดำเนินต่อไปเนี่ยมันยังมีปัญหาอีกเยอะแยะที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องปรับจูนกัน จะพร้อมที่จะปรับจูนพร้อมที่จะจูงมือกันทั้งคู่ไปกันต่อไหม ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยมันมีเรื่องของความต้องการที่ไม่ค่อยสบกัน ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ในช่วงหนึ่งเลย แต่ว่าในช่วงกลางๆปีถือว่าดีนะคะ การที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือน ความรักเกิดใหม่ความรักสดใสดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตร ดาวพระเสาร์ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาเนี่ย ความรักก็ดีไปได้เรื่อยๆ แต่ช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงที่ดาวใหญ่ย้าย ก็เริ่มจากดาวพระเสาร์ย้ายมาทับคุณก่อนดาววินาศ ทำให้คุณมีเสน่ห์แต่จุกจิกหงุดหงิดรำคาญใจได้ง่ายๆ เผลอๆบางทีตัวคุณเองนี่แหละที่มีความรู้สึกว่าอยากจะถอนออกจากความรักที่มันไม่ลงตัวที่มันคาใจที่มันไม่ได้ดั่งใจสักที มันก็เลยยิ่งทำให้เกิดความระหองระแหง เสร็จแล้วพอดาวพฤหัสย้ายออกไปไม่ช่วยด้วยเนี่ย ไอ้ความระหองระแหงตรงนั้นแหละ มันก็จะยิ่งเป็นจุดที่ทำให้คุณทั้งคู่ยิ่งห่างกันออกไปอีก แต่ก็มีเวลาทบทวนค่ะ อย่างที่บอกคุณมีเสน่ห์ ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าจะตัดคุณออกได้ง่ายๆ เผลอๆบางทีคุณอาจจะตัดง่ายกว่าเขาด้วยซ้ำ แต่ว่าใช้เวลาช่วงหนึ่งในการทบทวน มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ไม่ว่าจะเป็นคนรัก หรือว่าคนคุยกันเนี่ย ก็อาจจะกลับมาคุยกันใหม่ได้ แต่ก็จะต้องคุยกันในเงื่อนไขว่าความต้องการมันไม่สบกัน มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอม หรือถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องความต้องการไม่สบกัน เป็นเรื่องของปัญหาความรักเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีพันธะมีภาระหน้าที่ที่ทำร่วมกัน และต้องรับผิดชอบร่วมกัน และพันธะภาระนั้นยังอยู่ เช่นมีลูกร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน พันธะภาระหน้าที่นั้นทำให้คุณทั้งคู่จะต้องทบทวนหนัก ว่าเราจะไม่ไปต่อกันจริงๆหรอ เพราะว่าการที่เราไม่ไปต่อกันมันไม่ใช่แค่ว่าเราสองคนเลิกลากันแล้วจบ มันมีปัญหาอื่นตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจที่ต้องแบ่งแยกกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกที่จะแบ่งแยกกันยังไง ซึ่งตรงนี้พอมาทบทวนกันใหม่แล้วเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในจุดที่งั้นยังรอก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งเลิกดีกว่า พันธะภาระหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำให้เลิกกันได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นเนี่ยคิดดีๆเนี่ยลองทบทวนดีๆก่อนจะปล่อยมือกันไปเนี่ยจะมองเห็นว่ามันไม่ได้สามารถที่จะปล่อยมือกันไปง่ายๆ แต่ความรักที่ดำเนินไปมันก็ต้องคุยก็ต้องเคลียร์ เพราะมันมีจุดที่ไม่เข้ากันเยอะค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นเลยคือไพ่แตกหัก คือไพ่ร้าวราน แล้วก็เป็นไพ่ของการเกิดเหตุกระทันหันด้วย มีโอกาสมากเลยที่คุณอาจจะร้าวรานจากความรักมา หรือว่าคุณอาจจะเกรงเกรงกลัวกลัวความรัก ไม่ค่อยกล้าจะเปิดใจอะไรให้กับใครเท่าไหร่ แต่ก็ก่อเกิดความรักขึ้นกระทันหันได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรืออาจจะเป็นการก่อเกิดความรักแบบในจุดที่เกิดอุบัติเหตุเกิดการแตกหัก เช่นรถเฉี่ยวชนกับคนที่เป็นคู่กรณีและคู่กรณีนั่นแหละเมื่อมันเจอกันแล้วมีความรู้สึกนึกรักนึกชอบกัน ซึ่งคนที่เข้ามาเป็นความรักเนี่ยได้ไพ่หนึ่งเหรียญเลยแปลว่าเขารู้สึกถูกใจคุณมาก ถูกชะตารู้สึกว่าคุณเนี่ยใช่เป็นคนที่ตรงสเปค ในเบื้องต้นนะถึงแม้จะเจอกันแบบกระทันหันหรือว่าไม่คาดฝันหรืออาจจะเจอจากการแตกหักจากการรถเฉี่ยวชนตามตัวอย่างที่บอกไปนะคะ อาจจะไม่ได้เจอจากเหตุการณ์ดีๆอาจจะเจอจากเหตุการณ์ร้ายๆแต่พอเจอกันแล้วคุยกันแล้วมันคลิกมันเอออกันไปหมดเลยมันเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีในเบื้องต้นในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินดีแต่พอเริ่มเริ่มและพอประมาณตุลาคมเนี่ยเริ่มเริ่มจะต้องปรับจูนกันหลายอย่างและเจอจุดสะดุดเจอจุดที่มันไม่เข้ากันเจออุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตัวคุณเองและตัวเขาที่ไม่เข้ากันแต่บางทีก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องอื่นๆได้ร้อยแปดเลยนะคะที่จะเป็นปัญหาเนี่ยนะแต่มันดูมีความพยายามที่จะปรับจูนกันอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่จะทบทวนว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแล้วดีกับอุปสรรคปัญหาตรงนี้ที่ทำให้ความรักที่ดำเนินมาดีๆมันต้องสะดุดไป ก็มีเกณฑ์ทีเดียวที่จะปรับจูนกันสักพักหนึ่งแล้วอาจจะห่างๆกันไปแป๊บหนึ่งขอทบทวนหน่อย แต่พอห่างกันไปแล้วเนี่ยมันจบด้วยไพ่ Chariot Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของความแข็งแข็งก็จริงอยู่นะ แต่ Chariot เป็นไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อมาอยู่ในบทสรุปเนี่ยนั่นแปลว่าคุณทั้งคู่น่าที่จะอยากไปต่อ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามที่มาขวางกั้นความรักเอาไว้ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่น่าที่จะไปต่อกันได้ เพียงแต่ว่าเป็นการไปต่อที่เราต้องทดเอาไว้ในใจและรู้แล้วว่ามันไม่ได้ smooth เส้นทางรักนี้มันจะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ มันมีปัญหาเยอะ ซึ่งถ้าไพ่เป็นลักษณะนี้นะคะ ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของระยะทาง หรือเป็นเรื่องของการไม่มีเวลาให้แก่กัน หรือเป็นเรื่องของการที่ทัศนคติที่มันแตกต่างกันแบบสุดโต่งเลย แล้วมันประนีประนอมกันยาก ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจบด้วยไพ่ Chariot ก็คือว่าก็ยังอยากจะไปต่อละ ถึงแม้จะมีปัญหาก็ยังคิดว่าน่าจะปรับจูนกันได้ ยังมีความหวังในใจลึกๆว่าวันหนึ่งจะปรับจูนกันได้ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องดูกันต่อไปอีกเนิ่นนานเหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความหวังที่รอคอยมาเนิ่นนาน แล้วก็รู้สึกแล้วว่าตอนนี้มันควรจะสมหวังได้แล้วนะ เราควรที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันมีสถานะให้มันชัดเจนได้แล้ว ในขณะที่ไพ่เขายังได้ไพ่ของคนรักความโสดหวงความโสดอยู่เลย ดังนั้นเขายังไม่ได้พร้อมที่จะให้สถานะคุณ ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครเป็นตัวเป็นตน แต่อยากไปต่อกับคุณไหม อยากไปต่อ อยากเป็นคนคุยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าจะเอาสถานะเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นอิสระมากกว่า ถ้าคุณอยู่ในจุดที่เขาจะต้องเลือกให้เงื่อนไขเขาว่าถ้าจะไปต่อกับคุณต้องมีสถานะ ไม่อย่างนั้นไม่ไปต่อแล้วเลย เขาจะเลือกไม่ไปต่อแล้วเลย เพราะด้วยความที่เขาได้ไพ่ The Fool เนี่ยรักอิสระมากๆ หวงอิสระมากๆ และไม่ชอบให้ใครมาบีบบังคับ ทีนี้มันก็เลยอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องห่างๆกันไป แต่พอไพ่ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไพ่นิ่งๆนะ การห่างเนี้ยมันเป็นการทบทวนว่ายังต้องการกันและกันอยู่ไหม แล้วไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของการหันกลับมาคืนดีกัน แต่ตรงนี้ตอบไม่ได้ว่าการหันกลับมาคืนดีกันนี้ คือคุณไปง้อเขาก่อนหรือว่าเขามาง้อคุณก่อน มีโอกาสจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง และไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามเนี่ยมันจะมีฝ่ายหนึ่งยอม นั่นก็คือฝ่ายที่ไปง้อก่อนนั่นแหละยอม ก็คือถ้าคุณไปง้อเขาก่อนก็แปลว่าคุณยอมและรับและที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่มีสถานะต่อไป ให้เขาหวงความโสดของเขาต่อไป แต่ก็มีคุณเป็นคนคุย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขาที่ทนไม่ไหวมาง้อคุณก่อน ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะให้สถานะคุณตามเงื่อนไขที่คุณวางเอาไว้ว่าถ้าไปต่อต้องมีสถานะชัดเจนแล้วนะ เขาก็อาจจะให้ก็ได้มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ทีเดียวในช่วงปลายปลายปีเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะเป็นจุดอันตรายเหมือนกัน คือช่วงที่ดาวพฤหัสก็ไม่ช่วย ดาวพระเสาร์ก็มาทับอีก ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ยังมีเสน่ห์อยู่ แต่ว่าเขาก็อีโก้สูงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณถึงขั้นอยู่ในจุดที่เลิกคุยแล้วบล็อกเขาไปเลย ทำให้เขาติดต่อไม่ได้ บางทีเขาอยากจะติดต่อเขาอยากจะง้อ แต่ถ้ามันยากมากนะ เขาก็ไม่พยายามเหมือนกัน ดังนั้นถ้าอยู่ในจุดที่ขอห่าง ขอทบทวน อย่าไปปิดกั้นการติดต่ออะไรนะคะ ก็ให้เขายังติดต่อเราได้อยู่ เผื่อเขาจะง้อเรามา ถ้าเขาเป็นฝ่ายง้อก่อน มีโอกาสทีเดียวค่ะ ที่จะได้พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจน ก่อนจะปล่อยมือกันไป มันได้ทบทวน แล้วว่าใครที่รักมากกว่าคนนั้นแหละจะไปง้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเราที่ไปง้อ อันนี้ก็ทำใจหน่อย ว่าเขาก็จะย่ามใจนิดนึงนะ ว่าเราอะยังไงก็ต้องตามใจเขา เขาจะให้สถานะเราเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งก็คงจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ทั้งไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาเป็นไพ่ของคนที่ไม่ค่อยคอมมูนิเคต อึมอึมครึมครึมหม่นหมอง ไม่ค่อยอยากจะพูด ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่นะคะ เผลอๆอาจจะมีความลับระหว่างกันด้วยซ้ำ มันเลยทำให้ระหองระแหง มันเลยทำให้เราไม่รู้ใจอีกฝ่ายนึง แล้วก็มีความไม่มั่นใจไม่มั่นคงต่อกันและกัน และไพ่เสียด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ ต้องระมัดระวังบุคคลที่สามหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้าแทรกแซงด้วยนะ เพราะคุณทั้งคู่มีความหวาดระแวง ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่แล้ว บุคคลที่สาม กลุ่มคนที่สามเข้าแทรกแซงได้ง่ายมากๆ อย่างไรก็ตามไพ่ในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของความมั่นคงมากๆ เป็นไพ่ของการมีอะไรร่วมกันภาระหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันอยู่ เลี้ยงลูกร่วมกันอยู่ ทำธุรกิจร่วมกันอยู่ ซึ่งตรงนั้นเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่คุณทั้งคู่ก็ยังอยากทำต่อไป ตรงนี้แหละเป็นตัวที่ผูกคุณทั้งคู่เอาไว้ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่ไม่ปล่อยให้มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้าแทรกแซงมากนักจนเกินไปเนี่ย คิดว่าไปต่อได้ มันมีช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องทบทวนอาจจะห่างกันก่อน เพื่อที่จะทบทวนว่าเรายังต้องการกันอยู่ไหม แต่พอมาคิดดีๆอีกทีนึง มันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการกันอยู่ไหม แต่มันมีพันธะภาระหน้าที่ที่ต้องการให้เราทั้งคู่ยังต้องไปต่อ เป็นหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องทำร่วมกัน ถ้าแยกกันแล้วเนี่ยมันจะทำร่วมกันยากนะ ยกตัวอย่างเช่นเลี้ยงลูกร่วมกันนะคะ แต่จริงๆแล้วมันทำได้นะ แต่ความรู้สึกของคุณทั้งคู่อะรู้สึกว่ามันยาก ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ทำ คิดว่าน่าจะต้องไปต่อ ไม่ว่าจะยังหลงเหลือความรักให้แก่กัน หรือไม่ก็ตาม น่าจะยังไปต่อ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีความรักหลงเหลือให้แก่กัน แล้วการไปต่อนี้จะเป็นการไปต่อแบบคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ พอไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของคนเยอะเรื่องแยะอย่างแท้จริง เป็นไพ่ของคนที่แอบมีกิ๊กแอบมีอะไรซุกๆซ่อนๆด้วย ซึ่งอาจจะเป็นคุณทำก็ได้ เพราะไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นคนอึมครึม ซึ่งอาจจะเป็นเขาทำก็ได้เพราะไพ่ประจำตัวเขาได้ไพ่พระจันทร์ ซึ่งก็เป็นคนอึมครึมเช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะทั้งคู่ทำ หรือถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณทั้งคู่ไม่มีหรอกในเรื่องของการมีรักซ้อนเป็นคนมั่นคง แต่ว่าปัญหามันเยอะนะ ดังนั้นอันนี้จะดีกว่า ก็คือก็ยังไปต่อแหละ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของมือที่สามด้วย แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในลักษณะที่มาในรูปแบบของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ที่อาจจะเข้ามายุแยงตะแคงรั่วคุณทั้งคู่ได้ง่ายๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยก็จะใช้พันธะภาระหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกันนั่นแหละ เป็นตัวยึดเหนี่ยวกันและกันเอาไว้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียง เกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะ อยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ